เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับได้เวลาที่เราจะมาดูเรื่องที่หลายๆคนสงสัยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะได้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนในฐานะผู้เล่น free to play หรือว่าผู้เล่นสายเติมเนี่ยนะครับผมจะแบ่งเป็นสองส่วนให้นะครับทุกคนส่วนแรกก็คือเพชรที่เราได้ฟรีๆนะครับจากการทำอีเวนต์จากการล็อกอินจากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับและในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการเติมแพ็คต่างๆ เช่นแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนหรือว่า Battle Pass หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทั้งคู่เลยนะครับว่าเราจะได้เพชรประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคน ไปเริ่มกันที่เพชรฟรีๆก่อนเลยนะครับสำหรับผู้เล่น free to play ทั้งหลายเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการที่เราทำ daily ทุกวันนะฮะ quest รายวันของเกมนี้นะฮะจะได้เพชรที่ สามสิบ เพชรต่อวันนะครับทุกคนดังนั้นคูณ สามสิบ ไปเราจะได้ เก้าร้อย เพชรใน หนึ่ง เดือนนะครับทุกคน และอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถมารับเพชรฟรีๆได้ก็คือตรงหน้าซื้อเพชรตรงนี้นะครับทุกคนที่เราสามารถมากดรับได้วันละ สิบ เพชรต่อวันนะครับทุกคนตรงนี้อย่าพลาดนะครับทุกคนก็รวมกันแล้ว สามสิบ วันก็คือได้ สามร้อย เพชรนั่นเองนะครับดูจากตรงนี้ดูอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแบบเริ่มมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยต่อเดือนเนี่ยดูน้อยมากนะครับได้จากรายวันได้จากฟรีเนี่ยนะครับแต่มันจะมาพลิกตรงนี้นะครับทุกคนในช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันดีว่าเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยครับมีการเร่งอีเวนต์มาจำนวนมากนะครับซึ่งตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะครับตอนนี้เรามีอีเวนต์ประมาณห้าอีเวนต์เต็มๆแล้วนะครับซึ่งผมคำนวณเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เพชรจากอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน เพชรนะครับทุกคน ซึ่งค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเกิดสมมติผมตีว่าโอเคเราได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะฮะแล้วเรามีห้าอีเวนต์ต่อเดือนใช่ไหมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ ห้า เก้าพันห้าร้อย เพชรนะครับทุกคนในจุดนี้ก็คือเราได้เกือบหมื่นเพชรแล้วฟรีๆจากอีเวนต์นะครับทุกคน ซึ่งเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับทุกคนไม่ได้แย่เลยนะฮะนอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของ Battle Pass นะครับแน่นอนว่า Battle Pass เนี่ยนะครับมันมีทั้งแบบเพชรข้างบนแล้วก็เพชรข้างล่างใช่ไหมเพชรข้างบนเนี่ยจะเป็นเพชรฟรีที่เราโอเคเราเลื่อนเวล Battle Pass เราก็จะได้เพชรฟรีๆเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยเราอยู่ได้ที่ สี่ร้อย เพชรนะครับทุกคนต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่นับเรื่องของการผ่านด่านเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่านั้นเราทำไม่ได้ตลอดไงนะครับทุกคนเคลียร์แล้วเคลียร์เลยอันนั้นผมก็จะไม่นับนะฮะทุกคนหรือพวกอ่า mission ต่างๆที่เราผ่านแบบผ่านด่านกี่ชั้นกี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยผ่านกี่ด่านกี่ด่านอัพตัวละครไปถึงเท่าไหร่เงี้ยผมจะไม่นับนะครับทุกคนเพราะอันนั้นอ่ะมันได้รอบเดียวแล้วก็จบนะครับผมจะพยายามนับอันที่เราสามารถได้ทุกเดือนเนี่ยเท่าๆกันนะครับทุกคนในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการล็อกอินนะครับทุกคนเวลาเราล็อกอินเนี่ยมันจะมีหน้าเข้าเช็คอินเนี่ยนะครับทุกคนซึ่งมันจะบอกว่าเราได้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งอันที่จะอยู่กับเราไปตลอดเนี่ยก็จะเป็นอันเรื่องของ normal login bonus นะครับซึ่งในวันที่เจ็ดเนี่ยเราจะได้ ห้าสิบ เพชรซึ่งหมายความว่าในสี่อาทิตย์เดือนนึงเนี่ยนะครับทุกคนเราก็จะได้ สอง องร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะครับก็ ห้าสิบคูณสี่ไปนะครับทุกคนก็เป็น สองร้อยห้าสิบ เพชรนะฮะโอเคแล้วส่วนในช่วงนี้ login อ่ะแต่ผมขออนุญาตนับในแค่เดือนนี้เท่านั้นนะครับทุกคนเพราะผมไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าๆเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่ตั้งแต่เริ่มเกมมาเรามีโบนัสจากการ login เนี่ยนะครับมีอยู่ หก อย่างนะครับทุกคนตอนนี้ก็คืออันแรกสุดก็คือตอนเกมเปิดนะครับ Launch Gift เนี่ยอันเนี้ยได้อยู่ที่ สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งนะครับก็รวมกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะฮะอันนี้คือคือตอนเปิดเกมมาเราก็ได้อยู่แล้วนะฮะก็เล่นให้ครบนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Starter อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือได้ สามร้อย ทุกวันเป็นเวลา เจ็ด วันก็คือ สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะฮะทุกคน แล้วในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตอนที่เมกุมิมานะครับเมกุมิมาเนี่ยจะมี login ด้วยนะครับซึ่งจะได้อยู่ที่ สามร้อย เพชรนะครับในวันที่ เจ็ด แล้วในช่วง Zero แคมเปญ Zero มาก็มีอีกนะครับทุกคนมีเรื่องของการแจกเพชรจาก daily จาก login อีกนะครับทุกคนก็คือ เหมือนมันจะมี สามร้อย สามร้อย สามร้อยเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจวันที่ผมขาดไปเนี่ยมันว่ามันได้เพชรด้วยหรือเปล่านะครับต้องรอดูให้ครบนะฮะก็รวมกันก็อีก เก้าร้อย นะครับทุกคนตรงนี้ไม่ต้องงงตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะฮะเดี๋ยวบอกคร่าวๆให้หมดก่อนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Zero Gift นะครับอันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ได้ สามร้อย เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของอ่า Countdown Chapter ใหม่มานะครับอันนี้ก็ได้อีก สามร้อย นะฮะซึ่งเนี่ย จากที่ผมดูนะครับทุกคนคือไอช่วงช่วงเปิดเกมเนี่ยไอ Launch Gift เนี่ยมันให้เยอะมากนะครับกับไอ Starter เนี่ยซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเราคงจะไม่ได้อีกแล้วแหละนะครับทุกคนถ้ามันไม่มีอีเวนต์อะไรใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับแต่จากที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ อีเวนต์ทั่วไปหรืออะไรที่จะมาทั่วไปเนี่ยมันแทบจะมีมาให้เพชรเราตรงนี้ตลอดนะครับทุกคนซึ่งผมมองว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยถ้ามีอีเวนต์อะไรสักอย่างมาเนี่ยเราจะได้ สามร้อย ทุก เจ็ด วันอยู่แล้วนะครับทุกคนอย่างในกรณีนี้นะครับในช่วงเดือนนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้จาก login เท่านั้นเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วได้ประมาณที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะครับทุกคนตัวเลขนี้มันเยอะก็จริงนะครับทุกคนแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นมีช่วงเปิดเกมที่มันให้เพชรเยอะมากๆนะครับซึ่งตามเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราหักไอ้พวกของเริ่มเปิดเกมไปเนี่ยนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพันห้าสิบ เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับทุกคนสำหรับในกรณีที่เราแบบโอเค เรา login ทุกวันตลอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับได้เพชรฟรีๆไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย สองพันห้าสิบ ต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันมีอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรสำคัญสำคัญอีกเนี่ยเราอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคนก็โอเคซึ่งวิธีการได้เพชรฟรีก็จะประมาณนี้นะครับเราลองมาสรุปกันอีกทีนะครับหนึ่งก็คือเรื่องภารกิจ daily นะครับทุกคนภารกิจรายวันนั่นเองแล้วก็เพชรฟรีที่เราไปแลกได้นะครับอันนี้นับเป็นหนึ่งแล้วกันแล้วก็มีสองก็คือเรื่องของอีเวนต์นะครับทุกคนสามคือ Battle Pass ฟรีนะครับส่วนสี่คือการ login นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้ารวมกันแล้วทั้งเดือนนี้นะครับจากเรื่องทั้งหมดสี่เรื่องที่ผมพูดมานะครับทั้งเดือนนี้เราได้เพชรฟรีที่ตัวเลขรวมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบ เพชรนี่คือเพชรฟรีๆอีเวนต์นี้ก็ต้องทำให้ครบนะครับทุกคนพลาดนี่ก็ไม่ถึงนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับอัมรายวัน Battle Pass Event ล็อกอินเท่านี้เองนะครับมันเป็นเพราะเดือนเปิดเกมด้วยแหละนะครับทุกคนมันก็เลยได้เยอะหน่อยนะฮะประมาณห้า multi นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าผมตีเฉลี่ยเนี่ยโอเคเดือนต่อไปต่อไปเนี่ยเราอาจจะได้น้อยลงมาสักประมาณ สี่พัน เพชรหรือประมาณเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยแหละนะครับทุกคนก็จะตีเฉลี่ยประมาณสี่ multi นะครับทุกคนในเดือนปกตินะฮะเพชรฟรีนะครับก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แย่ขนาดนั้นนะครับทุกคนหลายคนคงแบบสงสัยอยู่เอ๊ะว่าเราจะได้เพชรประมาณเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้มีเรื่องของแบบจะดองเพชรไปเปิดตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยเราจะได้คำนวณได้นะครับว่าเราจะต้องการประมาณกี่เดือนนะครับโอเคก็จบไปในส่วนของเรื่องเพชรฟรีทั้งหลายนะครับคราวนี้มาเรื่องเสียเงินกันบ้างนะครับทุกคนก็ในส่วนนี้นะครับผมจะมาแนะนำแพ็คที่คิดว่าผมคิดว่าโอเคมันไม่ได้แพงมากนะครับทุกคนและคิดว่าหลายคนคงจะอาจจะเติมอยู่แล้วนะครับหรือถ้าไม่เติมก็ไม่มีปัญหานะครับทุกคนลองฟังดูก่อนก็ได้นะฮะโอเคอย่างแรกที่สุดนะครับก็คือรายเดือนนะครับรายเดือนเนี่ยราคาเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมทุกคนได้ร้อยเพชรต่อวัน นะครับแล้วก็จะได้เพชรเสียเงินเลยสี่ร้อยสามสิบนะครับซึ่งรวมกันแล้วจะได้ประมาณสูงสุดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ เพชรต่อเดือนนะครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทส่วนรายสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาสามสิบเก้าบาทเนี่ยเราจะได้ห้าสิบเพชรต่อวันนะครับทุกคนซึ่งเจ็ดวันก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็บวกกับเพชรเสียเงินที่มันจะให้มาทุกครั้งที่เราซื้อเนี่ยครั้งละหนึ่งร้อยสี่สิบรวมกันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับทุกคนแพ็ครายสัปดาห์เนี่ยนะฮะ ก็เป็นตัวเลขที่ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนสี่อาทิตย์ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทนะครับทุกคนในราคาที่ ก็ไม่ไม่แย่นะครับทุกคนก็รายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับว่ามันคุ้มที่จะเติมที่สุดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของแบบสาย budget ทั้งหลายนะฮะในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ Battle Pass นั่นเองนะครับ Battle Pass เนี่ยนะครับถ้าเราซื้อแล้วเราเก็บเวลได้เต็มเนี่ยเก็บเวล Battle Pass ได้เต็มเนี่ยยี่สิบห้านะครับทุกคนเราจะได้สูงสุดถึง สองพันหกร้อย เพชรนะครับอันนี้ผมจะไม่นับรวมเพชรฟรีด้วยนะฮะเพราะเพชรฟรีก็นับไปในส่วนข้างต้นแล้วนะครับก็คือสี่ร้อยนั่นเองรวมกันก็คือ สามพัน เอาง่ายๆนะครับ Battle Pass เนี่ยเพชรฟรีสี่ร้อยเพชรที่เราได้จากการซื้อ Battle Pass อีก สองพันหกร้อย นะครับทุกคนซึ่งนับรวมกันแล้วนะครับว่าเราเติมแพ็คทั้งหมดเนี่ยนะฮะรายเดือนรายสัปดาห์ Battle Pass เนี่ยนะครับทุกคนเราจะได้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็เราต้องจ่ายเงินต่อเดือนเนี่ยนะครับห้าร้อยสี่บาทนะครับเพื่อ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะฮะก็ลองคิดดูนะครับความคุ้มเนี่ยลองคำนวณเอาดูนะฮะสำหรับแล้วแต่คนเลยนะครับส่วนอีกแพ็คหนึ่งที่เป็นรายเดือนซื้อได้ครั้งเดียวเท่านั้นในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยจะได้ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรนะครับแพ็คนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขราคาเนี่ยก็สูงพอสมควรนะฮะเฉลี่ยสรุปแล้วนะครับทุกคนในเรื่องของการเสียเงินเนี่ยนะครับหรือแพ็คเสียเงินทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ผมมองว่าคุ้มจริงๆนะครับทุกคนแน่นอนรายเดือนคุ้มอยู่แล้วรายสัปดาห์คุ้มอยู่แล้ว Battle Pass ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับทุกคนสามอย่างเนี้ยคือคุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่น budget หรือว่าที่ไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ถ้า budget จริงๆนะครับก็รายเดือนรายสัปดาห์ก็พอหรือไม่ก็รายเดือนอย่างเดียวก็ได้ครับแล้วแต่ตัวเลือกเราเลยนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมจะเสนอให้นะฮะก็ รวมแล้วอีกทีนะครับ รายเดือนรายสัปดาห์ รายสัปดาห์เติมครบ สี่ อาทิตย์นะครับ แล้วก็ Battle Pass รวมกันแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพชร ห้าร้อยสี่ บาทนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่คนสามารถเลือกได้นะฮะทุกคน อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่าคือดูแล้วเนี่ยเกมนี้เหมือนมันให้เพชรไม่เยอะจริงๆนะครับทุกคนดูจากรายวันดูอะไรเงี้ยมันดูน้อยตัวเลขมันดูน้อยนะครับทุกคนแต่จากที่รวมอีเวนต์รวมอะไรด้วยทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับทุกคนคือห้า multi ได้นะครับฟรีๆเลยหน้านี้นะครับทุกคนแค่ขอแค่เล่นอีเวนต์ให้ครบเท่านั้นเองนะครับไม่รวมเพชรที่เราได้จากเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนโอเคซึ่งแน่นอนว่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยผมว่าต่อเดือนเนี่ยคงจะได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน เพชรนะครับทุกคนไม่มันแล้วแต่เดือนแหละนะครับผมก็บอกไม่ได้หรอกนะฮะทุกคนว่าเขาจะมีอีเวนต์มีอะไรเข้ามาเพื่อกระตุ้นเพชรจำนวนเพชรอะไรที่เราได้อีกนะครับทุกคนก็ให้เฉลี่ยมองไว้ที่ประมาณ หมื่นสามพัน เพชรถึง หมื่นหกพัน เพชรเนี่ยนะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวเลขกลางๆที่สุดแล้วที่เราจะน่าจะได้เพชรฟรีต่อเดือนนะครับทุกคนซึ่งถ้าตีเฉลี่ยเนี่ยเราต้องการ เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรในการการันตีนะครับสมมุติเราได้ อ่ะ หมื่นสามพัน เพชรจริงๆเราจะต้องใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนถึง หก เดือนนะครับทุกคนในการที่เราจะรวบรวม เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรเนี่ยนะฮะในการที่เราจะไปการันตีตัวละครหนึ่งตัวนะครับทุกคนก็เป็นจำนวนเดือนที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับก็แน่นอนแหละนะครับมันเป็นเกมกาชาสไตล์นั้นนะครับเพราะว่าเราเปิดได้ตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆแล้วนะฮะมันก็เลยอาจจะขี้งกเรื่องของการแจกตัวละครนิดนึงนะครับทุกคนก็จบกันไปนะครับสำหรับข้อมูลเพชรที่เราสามารถได้ในหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สาย budget สายเติมทั้งหลายนะครับก็ลองเลือก option ที่เรามีดูนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่หลายๆคนคิดจริงๆนะครับส่วนตัวผมก็นึกว่าแย่กว่านี้เหมือนกันนะครับพอมาลองทำตรงนี้ดูมาลองรวบรวมข้อมูลมานั่งดูตรงนู้นตรงนี้เอ๊ะตัวเลขมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นาอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ